ปังมากพี่นัท นัทนิสามณีทำเอาชาวโซเชียลอึ้งทำแบบนี้ก็ได้เหรอ หลังเจ้าตัวโชว์ดื่มน้ำจากรองเท้าส้นสูง ปังมากพี่นัท นัทนิสามณีอินฟลูเอนเซอร์สายความงามอัดคลิปวิดีโอพาเที่ยวออสเตรเลีย โชว์ดื่มน้ำจากรองเท้าส้นสูงแบบออสซี่ วัฒนธรรมของชาวออสซี่แซ่บลืม สร้างตำนานใหม่อีกแล้วสำหรับนัทนิสามณีเจ้าของวลีเด็ดปังมากพี่นัทอินฟลูเอนเซอร์สายความงามถ้าพูดถึงเรื่องของการเล่นใหญ่ เสื้อผ้าหน้าผมเธอไม่แพ้ใครอย่างแน่นอนเพราะจัดเต็มจริงๆไม่ว่าจะเป็นลุคสวยลุคนางงามหรือลุคแฟนตาซีพระเจ้าพระแม่กาลีเจ้าแม่กวนอิมพระเยซูซึ่งเจ้าตัวก็ทำออกมาได้น่าประทับใจและเป็นที่ถูกใจของเหล่าชาวโซเชียลอย่างแน่นอนค่ะด้วยความปังในลุคต่างๆทำให้หลายคนอาจรู้จักนัทนิสามณีมาจากรายการสะบัดแป๊ะที่จะเชิญชวนเหล่าคนดังมาเปลี่ยนลุคแต่งหน้าให้เกิดเฉิดฉายให้ปังกว่าเดิมโดยมีคนดังแวะเวียนเข้ามาอย่างสม่ำเสมอไม่ว่าจะเป็นแพรรี่ไพวันเกสการก้าวมิวกี้ปยาและเหล่าดาราคนอื่นๆอีกมากมายล่าสุดทางด้านนัทนิสามณีก็จัดเต็มเหมือนเช่นเคยค่ะอัดคลิปวิดีโอพาเที่ยวออสเตรเลียแต่ที่พีคที่สุดก็คือคงเป็นภาพนัทนิสามณีโชว์ดื่มน้ำจากรองเท้าส้นสูงซึ่งมีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งแชร์ภาพดังกล่าวงานนี้ทำเอาชาวเน็ตอึ้งว่าทำไมสาวนัทนิสามณีถึงทำแบบนั้นเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันหน่อยดีกว่าค่ะแต่ความจริงแล้วการดื่มน้ำจากรองเท้าเป็นวัฒนธรรมของชาวออสเตรเลีย
ธรรมดาของ ออสเตรเลียนะคะคือกินเบียร์จากส้นสูงอันเนี้ยคือบาวแมงนะ
Wait, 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 wait. Ready?
Ben we do it.
We're doing it. Are you ready?
It's Balmain Ben
Are Stewie?
อ่ะฮะ
Are you guys ready?
Maybe not.
Ready?
Wow. Oh my god. Okay. My dog. Okay. อันนี้เป็นแบบ Australian culture. Oh. Holland. Suji, just a little bit. Oh my god. From my high heel. Oh, please.
Wait,
It's empty.
Oh, just a little bit.
Yeah.
Okay. Australian culture.
ที่หายไป ออสเตรเลียแล้วไม่ได้ทำถือว่าไปไม่ถึง วัฒนธรรมนี้เรียกว่าออสซี่เป็นวัฒนธรรมการดื่มเบียร์จากรองเท้าของชาวออสเตรเลีย ซึ่งนิยมกันมากในงานปาร์ตี้และตามเทศกาลรวมไปถึงการแข่งขันต่างๆ โดยศิลปินหลายคนที่ไปแสดงคอนเสิร์ตที่ออสเตรเลียก็มักจะทำวัฒนธรรมนี้เช่นกัน ล่าสุดก็คือหนุ่มแฮร์รี่สไตล์ก็ทำด้วยเช่นเดียวกัน โดยการดื่มเบียร์จากรองเท้านั้น ดังนั้นเรื่องการดื่มน้ำหรือเบียร์จากรองเท้า จึงไม่ใช่เรื่องแปลกของชาวออสเตรเลียเลย ก็เรียกได้ว่าเป็นสาวคอนเทนต์ที่ไม่เคยพลาด สร้างตำนานให้แฟนๆเนี่ยได้ว้าวกันจริงๆงานหน้านัทนิสามณีจะสร้างตำนานอะไรอีก ก็เดี๋ยวมารอติดตามกันค่ะ งานนี้ทางด้านสาวนัทนิสามณีเนี่ยก็ได้สร้างตำนานบทใหม่ให้กับคนไทยอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมสำหรับที่สาวนัทนิสามณีเนี่ยโชว์ดื่มน้ำหรือดื่มเบียร์จากรองเท้าส้นสูงของเธอนั่นเองค่ะ งานนี้เนี่ยชาวออสเตรเลียเนี่ยบอกว่าการดื่มน้ำจากรองเท้าเนี่ยเป็นการสร้างสัมพันธไมตรีเหล่าบรรดาเพื่อนๆให้สนิทกันมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ งานนี้ชาวเน็ตก็อึ้งทึ่งกันไปเลย แต่ว่าชาวเน็ตบางรายเนี่ยก็ขอบอกว่าไม่ขอสนิทด้วยดีกว่าค่ะยังไงก็มารอติดตามกันนะคะ ถ้ามีอะไรอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์ก็จะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ฟังกันอย่างแน่นอนค่ะ